หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวจาก Broker ATFX นะคะ ประจำวันที่ สิบสาม เดือนเมษายนนะคะ ก็สวัสดีวันสงกรานต์ทุกท่านด้วยนะคะ ก็เริ่มต้นกับข่าวตามตารางก่อนนะคะ เมื่อวานนะคะก็มีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ นะคะ ซี พี ไอ ก็คือ Customer Price Index นะคะ ก็คือดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะของอเมริกานะคะ ประกาศตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ตอนประกาศนี้มิวก็เห็นเลยนะว่าตัว Dollar Index เนี่ยก็ดีดแข็งค่าขึ้นเลยนะคะ แต่ว่าข่าวที่ออกมาก็คือว่าตัว ซี พี ไอ เนี่ยหรือว่าตัวเลขวัดเงินเฟ้อเนี่ยสูงกว่าที่คาดการณ์นะคะ ไอเดือนต่อเดือนเนี่ยคือคาดการณ์ไว้ที่ หนึ่งจุดสอง ก็ออก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ ส่วน Core ซี พี ไอ นะคะที่ไม่รวมพวกอาหารนะคะ แล้วก็พวกพลังงานเนี่ยก็ต่ำกว่าที่คาดการณ์แต่ว่ารายปีนะคะรายปีค่อนข้างสูงมากเลยค่ะ เพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยถ้าเทียบกันปีต่อปีนะคะก็พุ่งสูงถึง แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ สูงที่สุดในรอบ สี่สิบเอ็ด ปีเลยนะคะ ส่วน Core ซี พี ไอ รายปีนะคะก็อยู่ที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ใกล้เคียงกับที่คาดการณ์นะ แต่ว่าถือว่าเงินเฟ้อสูงขึ้นมากๆนะคะ แล้วมิวก็คาดการณ์อันนี้เป็นคาดการณ์ส่วนตัวของมิวเองนะ ที่ตัวเลข ซี พี ไอ ที่บอกว่าเงินเฟ้อสูงขึ้นเนี่ย แต่ว่าทำไมดอลลาร์ถึงแข็งค่าขึ้นนะคะ มิวคาดการณ์ว่าคนเขาน่าจะเก็งว่าเงินเฟ้อสูงขนาดนี้เฟดนะคะ น่าจะมีการ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ถ้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็ เงินอาจจะไหลมาที่ดอลลาร์นะ เพราะว่าถ้ามาถือดอลลาร์ก็ได้ผลตอบแทนเป็นอัตราดอกเบี้ยนี่ที่ที่สูงกว่าที่อื่นนะคะ ถ้าถ้าเทียบกับที่อื่นเนาะ ก็เก็งกันไว้ว่าประมาณนี้ก็เลยอาจจะทำให้ดอลลาร์แข็งค่านั่นเองนะ แต่มิวก็ไม่แน่ใจนะว่าในตลาดเนี่ยเขาคิดกันอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่าสิ่งที่แสดงออกมาในกราฟนะ เราก็เห็นว่าพอประกาศปุ๊บนะคะ ทุ่มครึ่งเนี่ยก็พุ่ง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 เลยนะคะ ดอลลาร์แข็งค่ามากๆนะคะ นอกจากนี้นะคะมิวก็มีข่าวอีกข่าวนึงจะเป็นข่าวเกี่ยวกับน้ำมันนะคะ เมื่อวานนะคะก็ทั้ง ดับเบิลยู ที ไอ นะเรามาดูนะคะ อันนี้เบนซ์ เบนซ์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ นะคะ ส่วน ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย นะคะ ก็ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ก็ได้รับแรงหนุนมาจากที่จีนเนี่ยเขาเริ่มผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ในเซี่ยงไฮ้ พอเขาเริ่มผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์เนี่ย คนก็คาดกันว่า demand ความต้องการใช้น้ำมันจากจีนเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้น ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันสูงขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกปัจจัยบวกอีกอันหนึ่งนะคะ ก็ คุณโมฮัมหมัดบาคินโดนะคะ คนนี้เป็นเลขาธิการของ โอเปก นะคะ เขาก็ออกมาเตือนนะคะว่ามาตรการคว่ำบาตรรัสเซียที่ทำใช้อยู่ขณะนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดสภาวะขาดแคลนน้ำมันนั่นเองนะคะ ก็เขาบอกว่ามันไม่มีใครเนี่ยจะมาผลิตแทนสัดส่วนที่เราคว่ำบาตรรัสเซียไปได้นะคะ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยถ้าใครตามข่าวเมื่อวานคุณปื้มก็อ่านข่าวนะว่าสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู เนี่ยก็ได้เข้าพบกับตัวแทน โอเปก ที่กรุงเวียนนานะคะ เพื่อหารือเกี่ยวกับการเพิ่มกำลังการผลิตของ โอเปก นะคะ แต่ว่า โอเปก แล้วก็ชาติพันธมิตรเนี่ยหรือว่าที่เราชอบเรียกกันว่า โอเปก Plus นะคะ เขาก็มีมติในการเพิ่มกำลังการผลิตเพียงแค่ สี่แสน สามหมื่นสองพัน บาร์เรลต่อวันเท่านั้นนะคะในเดือนเมในเดือนพฤษภาคมนะคะก็ทุกชาติเนี่ยทั้งสหรัฐแล้วก็ทั้งยุโรปเนี่ยเรียกร้องให้ผลิตเพิ่มเพราะว่าราคาน้ำมันมันสูง แต่ว่า โอเปก เนี่ยเขาก็ผลิตแค่ สี่แสนสามหมื่นสองพัน บาร์เรลต่อวันเท่านั้นเองนะคะก็นั่นแหละค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะ อี ยู เนี่ยเขาก็มีมติในการคว่ำบาตรการนำเข้าถ่านหินจากรัสเซียนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะคว่ำบาตรน้ำมันจากรัสเซียด้วยซึ่งถ้า อี ยู เนี่ยเขาคว่ำบาตรน้ำมันจากรัสเซียจริงๆนะก็ทำให้ supply น้ำมันในฝั่งยุโรปเนี่ยน่าจะหายไปอีกนะคะและราคาน้ำมันเนี่ยก็น่าจะพุ่งสูงขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็ข่าวตามตารางอื่นๆนะคะวันนี้ก็จะมีการแถลงการนโยบายทางด้านการเงินของธนาคารนิวซีแลนด์เมื่อตอนเก้าโมงนะคะเดี๋ยวคุณหนุ่มจะมาสรุปให้ฟังนะคะแล้วก็มี ซี พี ไอ ของ อังกฤษด้วยนะคะแล้วข่าวอื่นๆนะคะเดี๋ยวส่งต่อให้คุณหนุ่มเลยค่ะ
โอเคนะครับ ขอบคุณคุณมิ้วด้วยนะครับ ก็ของผมก็จะมาสรุปเกี่ยวกับธนาคารกลางนะครับสามธนาคารด้วยกันธนาคารแรกก็คือ อาร์ เอ็น บี ซี นะครับ หรือว่าธนาคารกลางของนิวซีแลนด์นะครับ ประกาศนะนโยบายทางการเงินออกมานะครับว่า จะปรับเพิ่มนะครับ โอ ซี อาร์ นะครับ หรือว่า Official Cash Rate นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ total นะครับ รวมเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเรียบร้อยนะ เพื่อที่จะสกัดเงินเฟ้อครับ โดยที่เนื้อหาข้างในครับ เอ่อเขาบอกออกมานะครับว่าตอนนี้นะครับ อัตราเงินเฟ้อนะครับในประเทศนะครับกำลังจะเกินนะครับกำลังจะเกินเป้าหมายนะครับในใน หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เขามองไว้นะตอนนี้ใกล้ใกล้ที่จะเกินแล้วนะครับ แล้วก็ อัตราดอกเบี้ยนะครับ สินเชื่อของบ้านนะครับนะปรับตัวขึ้นสูงนะครับมันเลยเป็นเหตุผลที่เขาจำเป็นที่จะต้องปรับนะตัว โอ ซี อาร์ ออกมานะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ตอนนี้นะครับนิวซีแลนด์นะครับกำลังขาดแคลนแรงงานอยู่นะครับ แล้วก็ส่งผลส่งผลถึงภาคการผลิตด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้นะครับ อัตราค่าแรงนะครับในนิวซีแลนด์นะฮะก็จะพยายามที่จะปรับตัวขึ้นสูงนะเพื่อทดแทนนะการขาดแคลนแรงงานไปนั่นเองนะเพื่อเพื่อชักจูงหรือจูงใจในการขาดแคลนแรงงานนะครับ อันนี้ก็สรุปนะครับก็คือปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ตอนนี้อัตราเงินเฟ้อนะเพิ่มกำลังสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ขาดแคลนแรงงานด้วยนะในในนิวซีแลนด์นะครับ ต่อมาครับนะผมไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับอ๋อ ผมมาที่ บี โอ ซี นะครับ บี โอ ซี Bank of Canada นะครับ ตัวของ ธนาคารกลางของนิวซีแลนด์เนี่ยปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยไปแล้วใช่ไหมครับ ตัวของธนาคารกลางของแคนาดานะครับ ก็เตรียมตัวที่จะปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งใน เขาเรียกว่าเป็นธนาคารแรกนะธนาคารแรกในกลุ่ม จี เจ็ด นะครับ ที่จะ ปรับนะมีความคิดที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับ ในเป็นเป็นเป็นประเทศแรกนะในในในกลุ่ม จี เจ็ด นะครับ โดยที่จะมีการประกาศนโยบายนะครับ ใน วันนี้นะครับ ตอนช่วงสามทุ่ม นะโดยที่มีการคาดการณ์ว่าน่าจะปรับขึ้นนะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ จะดูถ้าถ้าเกิดว่าดูในเนื้อหาข่าวนะครับ ก็จะ เห็นว่ามีการคาดการณ์ว่าจะปรับจาก ศูนย์จุดห้า เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นประเทศแรกในกลุ่ม จี เจ็ด นะที่จะ ที่จะปรับตัวของอัตราดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ <clears throat> สุดท้ายครับเป็น บี โอ เจ ครับ ตัวเอ่อตัว บี โอ เจ หรือว่าธนาคารกลางของญี่ปุ่นเนี่ยจะดำเนินการจะดำเนินนโยบายสวนทางหมดเลยนะโดยที่เอ่อ บี โอ เจ นะครับ จะดำเนินนโยบายผ่อนคลายนะหรือว่าทำ คิว อี ต่อไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่านะถึงแม้ว่าเมื่อเอ่อ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับมีการสำรวจครับบอกบอกมาว่าตอนนี้ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ นะครับมีแนวโน้มที่จะดีดตัวขึ้นแตะ สองเปอร์เซ็นต์ นะในเดือนเมษายนนี้นะครับแต่ว่าทางคุณคุโรดะนะครับบอกว่ามันยังเป็นผลกระทบเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแล้วก็เขายังบอกว่า คิว อี นะหรือว่าการดำเนินนโยบายเชิงผ่อนคลายของ บี โอ เจ เนี่ยนะครับ ยังยังมีความจำเป็นต่อฐานเศรษฐกิจของญี่ปุ่นอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวนะรวมสรุปนะท่าทีของธนาคารกลางนะครับนะทั้งสามประเทศนะครับส่วนข่าวอื่นๆนะอาจจะต้องรอติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับอ่าโชคดีนะครับแฮปปี้สงกรานต์นะครับสวัสดีครับ